สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้เหมือนดั่งเช่นเคยนะครับ ผมจะมาอธิบายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ง่ายๆนะสไตล์ช่อง ZimZim และวันนี้นะอุปกรณ์ที่ผมจะนำเสนอมีชื่อว่า Light Dependent Resistor ชื่อย่อของมันก็คือ LDR แปลเป็นไทยตรงตัวเลยก็คือ ตัวต้านทานแบบพึ่งพาแสง หรือว่าตัวต้านทานที่ขึ้นอยู่กับแสงนั่นเองครับ ส่วนแสงที่มาตกกระทบตัวมันนะก็อย่างเช่น แสงอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟไส้ แสงจากหลอดนีออนก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นแสงอินฟราเรดนะ มันก็ทำงานได้ดีเช่นกันครับ ส่วนประกอบนะมันก็จะสร้างมาจากสารกึ่งตัวนำที่มีการตอบสนองนะต่อความยาวคลื่นแสงได้ดี และเมื่อมันได้รับคลื่นแสงเพียงเล็กน้อย ความต้านทานตัวมันก็จะลดลง หากเรานำแหล่งจ่ายมาต่อ อิเล็กตรอนเหล่านั้นมันก็จะเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปตัวต้านทานที่มีพื้นที่เป็นวงกลม แล้วก็มีสัญลักษณ์ลูกศรชี้เข้า ลูกศรชี้เข้านะก็เปรียบเสมือนคล้ายๆกับแสงที่มันส่องตกกระทบเข้ากับตัวมัน เราก็จะเห็นเขาเอา LDR เนี่ยไปประยุกต์การใช้งานต่างๆอย่างมากมายครับ ก็อย่างเช่นทำเป็นเซ็นเซอร์ไฟส่องถนนอัตโนมัติ เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืด ไฟก็จะติดไฟก็จะส่องสว่างทั้งคืน และเมื่อถึงตอนเช้านะไฟส่องถนนมันก็จะดับลง หรือว่าจะนำมาไปใช้คู่กับแสงเลเซอร์ เหมือนในหนังนั่นแหละครับ ก็คือถ้าแสงเลเซอร์ดับไปนะ ก็เปรียบเสมือนมีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้าน มันก็จะมีสัญญาณเตือนดังขึ้นครับ LDR พวกนี้มันไม่มีขั้วนะครับ จะต่อด้านใดก็ได้ ปกติก็จะทนแรงดันได้สูงหน่อย แต่ทนกำลังไฟฟ้าได้ต่ำ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเขาใช้ LDR เนี่ยกับวงจรเล็กๆนะฮะ ใช้ไฟเลี้ยงน้อยๆ หรือไม่ก็เอาตัวต้านทานมา drop กระแสให้มันซะก่อน เพื่อไม่ให้ตัวมันเนี่ยเสียหาย แต่ถ้าเอา LDR เนี่ยมาควบคุมกับระบบที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่นนะควบคุมหลอดไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราก็ค่อยใช้ Op Amp หรือว่าทรานซิสเตอร์เนี่ยมาสวิตช์รีเลย์อีกทีหนึ่ง สำหรับเนื้อหาที่มันซับซ้อนขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดๆไปครับ แต่ในคลิปนี้นะฮะก็ยังไม่ลงลึกมากนะครับ จะทดลองกับวงจรง่ายๆซะก่อน ค่อยๆไปทีละ step ครับ ตัว LDR นะที่เราเห็นส่วนใหญ่ที่ขาย ก็จะมีหลากหลายขนาด ก็อย่างเช่น ห้า มิลนะ เจ็ด มิล สิบ สิบเอ็ด มิล และอัตราส่วนของความต้านทานขณะที่มันมีแสง และขณะที่มันไม่มีแสง บางตัวนะมันก็ห่างกันถึงร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าก็มีครับ แต่ที่ขายตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป บางทีนะเขาไม่ได้บอกเบอร์ให้เราครับ เขาจะถามแค่ว่าขนาดเราจะเอาตัวเล็กหรือว่าเอาตัวใหญ่ บางทีนะซื้อเบอร์เดียวกันแท้ๆนะซื้อมาหลายๆตัววัดค่าความต้านทานก็ไม่เท่ากันอีก เพราะฉะนั้นนะถ้าหากเราไปซื้อมาใช้ เราอาจจะต้องวัดค่าเองนะเพื่อรู้ limit ของมันเราก็แค่วัดค่าง่ายๆนะ เพียงแค่ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดความต้านทาน แล้วก็เอามือมาปิด LDR นะให้มันมืดๆซะหน่อย จำลองสถานการณ์นะที่มันไม่มีแสง แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ครับ หลังจากนั้นก็เอาไฟแสงแดดส่อง แล้วก็จดบันทึกค่าเอาไว้ครับ นี่ครับ LDR ทั้งสามตัวที่ผมวัดค่าเอาไว้ ขณะที่มันไม่มีแสงมันขึ้นไปถึงล้านโอห์มเลยทีเดียวครับ และกลับกันขณะที่เราวัด LDR ขณะมีแสง ค่าความต้านทานมันก็จะตกลงมาเหลือเพียงแค่หลักสิบหลักร้อยโอห์มเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้นะตัวเล็กตัวใหญ่ มันก็สามารถสลับใส่กันได้นะสิ ในกรณีที่ใช้ช่วงความต้านทานนะในเลนส์เดียวกัน แท้ที่จริงนะมันก็สามารถใส่ทดแทนกันได้หมดนั่นแหละครับ แต่อาจจะมีบางคุณสมบัติที่มันแตกต่างกันออกไป ก็อย่างเช่นนะการทนกำลังวัตต์ตัวใหญ่ก็อาจจะทนได้สูงหน่อย หรือการตอบสนองความไวต่อแสงนะมันช้าเร็วไม่เท่ากันครับ ทีนี้นะมาดูการต่อใช้งานวงจรจริงกันบ้างครับ วงจรนี้นะจะประกอบไปด้วยนะแบตเตอรี่ LDR แล้วก็หลอด แอล อี ดี สีแดงครับ แรงดันแหล่งจ่ายอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าเจ็ด โวลต์ หรือประมาณ สาม โวลต์ละกันนะครับ สังเกตอะไรไหมครับ เพื่อนๆสังเกตว่าหลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะมันไม่ติดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมนะแปะเทปดำเอาไว้ที่ตัว LDR เมื่อ LDR มืดนะความต้านทานมันก็จะสูงขึ้น กระแสมันก็เลยไม่ไหลผ่านครับ ทีนี้นะผมจะแกะเทปออกไป หลอดมันก็จะสว่างในทันทีครับ เพราะว่าเมื่อ LDR ได้รับแสง ค่าความต้านทานเนี่ยมันจะตกลงไปครับ กระแสนะฮะก็เลยไหลผ่านตัวมันได้ นี่ฮะ ถ้าผมเอามือมาบัง LDR หลอด แอล อี ดี นะมันก็จะดับลงแบบนี้ครับ ทีนี้เอาใหม่นะครับ ผมนะฮะจะใช้ไฟฉายเนี่ยเปิดไฟแล้วก็ส่องลงไปที่ LDR แล้วสังเกตนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลอด แอล อี ดี แสงมันจะสว่างขึ้นไปกว่าเดิมอีก เป็นสีแดงเข้มชัดเจนเลยครับ เหตุผลนะฮะก็เพราะว่าเมื่อ LDR ได้รับแสงสว่าง ความต้านทานของมันจะตกลดลงมานะครับ เหลือค่าที่น้อยมากๆครับ ในวงจรนี้นะเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันเหมือนเป็นระบบที่ทำงานสลับกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าตอนมืดๆหลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ยควรจะสว่างมากกว่าใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะจัดวางวงจรใหม่ นี่ฮะ สังเกตอะไรไหมครับ ผมนะฮะได้เพิ่มตัวต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์มเอาไว้นะฮะที่ อาร์ หนึ่ง หลอด แอล อี ดี ผมเอาไว้ที่เดิมนะ แล้วผมก็ย้าย LDR มาไว้ด้านล่าง และ LDR ผมก็เอาเทปดำปิดไว้เหมือนเดิมครับ วงจรเมื่อกี้หลอดไฟมันไม่ติด แต่วงจรนี้หลอดไฟสว่าง แสดงว่ามันทำงานสลับกันครับ แล้วมันทำงานสลับกันได้ยังไง เนื่องจากผมเอาเทปปิด LDR อยู่ ความต้านทานมันก็จะสูงขึ้นมามากครับ กระแสนะแทนที่จะไหลผ่านตัวมัน มันก็เลยไหลไปในทิศทางนี้มากกว่าครับ พอผมแกะเอาเทปออก ไฟมันก็ยังสว่างอยู่เหมือนเดิมครับ แสดงว่าความต้านทาน LDR นะมันก็ยังสูงอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะลองเอาไฟฉายส่องไปที่ LDR สังเกตว่าหลอดไฟจะดับลงครับ เหตุผลก็เพราะว่ากระแสมันเลือกที่จะไหลผ่านจุดนี้มากกว่า เพราะว่าค่าความต้านทานมันน้อยกว่าครับ หลอด แอล อี ดี นะมีความต้านทานที่มากกว่า มันก็เลยดับไปนั่นเองครับ ทีนี้นะผมจะลองเอาแคลมมิเตอร์มาวัดกระแสดูนะครับ สังเกตว่าขณะที่หลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะดับไปแล้ว กระแสนะมันก็ยังไหลออกมาจากแหล่งจ่ายอยู่เรื่อยๆอยู่ดีนะครับ เพราะว่าวงจรนี้กระแสไม่ได้ไหลไปที่ แอล อี ดี แต่จะไหลผ่าน LDR แทน เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะพัฒนาวงจรนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำในลักษณะไหนได้บ้าง สำหรับคลิปนี้นะผมขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ